แอบขโมยลิปน้องฉัตรค่ะ
วันนี้เราก็จะเป็นแบบว่า
ใช่
ใส่ฝอ
ขอหน้าหมวย
รูปสวยมากอยากให้ทุกคนแบบรอชม
ใช่แต่รูปสวยมากจริงๆตั้งแต่ถ่ายมานะ
รูปสวยมากจริง
เซตนี้เป็นเซตที่แบบชอบที่สุด คือเลือกไม่ได้เลยว่าจะใช้รูปไหนอะไรเงี้ย
เนาะแบบเลือกยากมากอ่ะ
สวยหมดเลย ปกติจะแบบว่าเลือกกันนานมาก
ใช่ตอนนี้คือเลือกแบบเลือกเอารูปไหนออกดี
สวยหมดเลย
สวยน่ารักพี่เราบอกสวยนั้นเลยอ่ะ สวัสดีค่ะสวยมาก
ทรายอาจจะมองไม่เห็นเนี่ยเป็นคนเดียวที่แบบใส่คอนแทคเลนส์ให้ทรายได้อ่ะ
โอ้โหหัวตรงนี้นิดเดียวต้องหัวที่ชัดด้วย นี่ของหัว
อืมโอเคค่ะ
พอใส่คอนแทคเลนส์ก็ตาก็จะแบบว่า
อีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ
ฝ้าฟาง
สวัสดีคุณพิมพกานะคะ
พี่ต้อมเปิดให้หน่อย
สวัสดีคุณฟิน โอ้โหฟินฟินฟิน
สวยมากเลยค่ะสวยจริงๆครับวันนี้
ปังมากแม่ จริงๆทรายถ่ายไปกี่ลุคแล้วนะ
ใช้แบบเป็นน้ำยาอะไร
สามค่ะ
สามลุคแล้วนะคะ
ได้
เปรี้ยวหมดเลยเปรี้ยวเท่
สามลุคแล้วอันนี้ก็จะเป็นลุคแบบ
อันนี้เป็นลุคสุดท้ายแล้ว
ชุดอยากให้เห็นชุดมากว่าชุดแบบว่า
ชุดอลังมาก
อลังการใหญ่โตมโหฬารมาก
ค่อยๆชุดเดียว ชุดเดียวพอ
งั้นเอาชุดจริงๆเลยเนาะ
เออ
นะ
เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าตอนเสร็จแล้วผมจะสวยขนาดไหนเนียนขนาดไหน
ผมก็จะดูเป็นแบบว่าซันซิลเลยนะคะเนี่ยดูสิ
ใช่ ต้องทำยาสระผมแล้วแหละ
สรุปคนบอกว่าชอบคุณทรายผมยาวค่ะ
<laughs> โอ้โห
ต่ออีกอย่างเงี้ย
งานหนักเลยนะอย่างเงี้ย
แต่ต่อแบบนี้มันจะแบบเนียนค่ะ มันจะแบบว่า คือปกติถ้าเราต่อกิฟอะ
ค่ะ
หัวมันจะโต
อ๋อ เออ ใช่ เพราะว่ากิฟมันก็จะหนาใช่ไหมคะ
ใช่หัวมันจะโตค่ะอันนี้มันจะแบบว่าดูแบบเหมือนแบบผมธรรมชาติ
แต่มันอันนี้ค่อนข้างละเอียดมากเลยเนาะ
ใช่
อันนี้น้องฉัตรต้อง
แล้วก็เอาออกไม่ยากค่ะออกแป๊บเดียวมีน้ำยาเอาออก
ทำทีละชั้น นะคะ
แล้วก็เวลาที่แบบว่า เหมือนผู้หญิงเราอยากออกงานจริงๆก็สามารถเปลี่ยนลุคได
อื้ ง่ายๆเนาะแต่ต้องมีช่างทำนะ
หาเยอะๆเลยพี่ตั้ม
ต้องมีฝีมืออยู่แหละ
ใช่ เรียกได้นะคะ
เรียกได้นะคะ
เผื่อใครแบบว่าพี่ตั้มเปิดให้หน่อย
เรียกใช้บริการน้องฉัตรได้นะคะ อุ้ยไม่ว่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวไม่ว่างให้มาดามฟิน ทุกวันนี้นะทุกคนเชื่อไหม
โอ้ย
เวลาจะนัดถ่ายพรีเซนเตอร์เนี่ย
ดูคิว
อันดับแรกเลย คือต้องดูคิวน้องฉัตรก่อน
กราบขอบพระคุณคุณทรายมากเลยค่ะพรีเซนเตอร์รู้พรีเซนเตอร์น่าจะแบบว่า
แล้วก็ค่อยไปให้พรีเซนเตอร์ <laughs> ใช่
ขอบคุณมากเลย
คือต้องมี
มาดามฟินเหมือนครอบครัวตอนนี้เหมือนแบบเหมือนญาติกันแล้วค่ะ
แล้วเร็ว
ก็ฉีดมาดามฟินปุ๊บได้ผู้เลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ จะมีทรายทำกลิ่นน้ำหอมกับน้องฉัตรด้วยนะคะ
ครับ อุ้ยกลิ่นไหนที่แบบทำให้ได้ผู้ชายเด็กอย่างเงี้ยเหรอคะ
ติดตามเลย ติดตามเลย
มีใครอยากไหมมีใครอยาก
เพราะว่าส่วนมากน้องฉัตรจะเจอเจ้าสาวเยอะ
ใช่ครับ
เออ
ใช่ เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบรู้ว่าเฮ้ยกลิ่นประมาณเจ้าสาวเนี่ยต้องกลิ่นตัวแบบไหน
ไม่แต่จริงๆอ่ะคนเป็นเจ้าสาวว่าบางคนอ่ะไม่ได้ว่านะ
อืม
คือ
เขาใช้น้ำหอมกันไหมน้องฉัตร
เจอแขกใกล้มาก
อ๋อเออใช่ใช่
บางทีแบบเหมือนแขกเขามาใกล้มากแล้วถ้าเราไม่ฉีดน้ำหอมอ่ะ
อืมไม่ได้เนาะ
คือมันไม่ได้เลย
จริง
ใช่ รอติดตามนะคะ
เรายิ่งเวลาแบบ เหมือนตื่นเต้นเหงื่อออกอะเนาะ ต้องใช้น้ำหอม
มีอีกปะ
สวยไปไหนคะ
สวยไหมเนี่ย
เพิ่มไหม
เอา
วันนี้ทรายถ่ายแบบค่ะ เอาไปใช้ในน้ำหอมมาดามฟินนี่แหละ ปกติจะมาดู ดาราพรีเซนเตอร์ถ่าย วันนี้ถ่ายเองนะคะเพราะว่า
หวีหายไปไหน
รูปเนี่ยไม่ได้อัปเดตมาประมาณ2ปีแล้ว
มันอยู่ดีมันตก
อ๋อ เอาเนี่ย
อืม
นี่ชัด
สวยงามเป็นนางแบบได้เลยค่ะ มีคนบอก
ใช่ ต้องขอบคุณน้องฉัตรค่ะ จริงๆอยากสวยอย่างนี้ทุกวันเลยได้ไหม
<laughs>
บางทีไลฟ์สดก็แบบหน้าสดเลย
โอ้เห็นคุณทรายออกรายการนี่แบบว่า
อืม
ก็สวยทุกรายการแล้วนะคะ
ค่ะ แต่ว่าเวลาไลฟ์สดเองก็จะแบบว่าบ้านๆกันเอง
แต่อะไรสดเองนี่แต่งหน้าเองป่ะคะ
ใช่ค่ะ แต่งหน้าเองใช่
จริงเหรอถือว่าเก่งแล้วนะ
แต่งไม่ไหวเพราะว่าพี่ทรายไลฟ์สดเกือบทุกวันเลยค่ะ ให้ช่างมาแต่งก็ไม่ไหวว่าใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะอืมใช่
โอ้โห เนาะบางทีเราก็แบบแต่งเอง เรียนแต่งหน้าไปแล้วนี่คะคุณทราย
ใช่ เรียนแต่งหน้ากับน้องฉัตรไปรอบนึง
ใช่
พอประทังชีวิตได้เลยนะ เอาจริงๆ
ใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ อย่างน้อยก็ยังรู้มุมว่าเอ้ยมันต้องแบบนี้ประมาณนี้อะไรอย่างงี้
เขียนคิ้วหักองศานี้ตาควรแบ่บว่าแต่งแบบนี้
ใช โอ้อันนี้เริ่มแบบเริ่ม หนาละ ผมเริ่มหนาแล้ว
ใช่มันจะเริ่มเนียนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
สวยงามสวยงาม
จริงๆอยากให้เห็นอยากอวดรูปมากเลย
สวยนะครับน่ารักมากๆคุณมณีวันสวัสดีนะฮะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ใครว่างจากการทำงานหรือว่ากำลังแอบเจ้านายอยู่
มานั่งดูเทคนิค
<laughs> มานั่งดูเทคนิคทำผมของน้องฉัตรเร็ว
ว่าดาราเนี่ยที่กว่าเขาจะสวยได้เนี่ยเขาต้องมีเทคนิคนะ
โอ้ อืม
พี่ต้อมขอที่รีดหน่อย
ได้ครับ
แต่ผมดูธรรมชาติมากเลย อันนี้คือน้องฉัตรม้วนมาแล้วใช่ไหมคะผมอ่ะ
อันนี้ม้วนมาแล้วครับม้วนมานิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะม้วนให้มันแบบว่า
อืม ต้องจัดทรงอีกทีนึง
เข้าลอง คือเราใส่อย่างเงี้ยหัวมันจะไม่โตครับ
อ๋อ ถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะเป็นกิฟต์หรือไม่ก็จะเป็นอันนั้นเนาะ
แล้วมันจะดูแบบ ถ้าเป็นกิฟอะเป็นกิฟมันก็
ครับ
แล้วยิ่งเวลาเป่าลมอะ
อ๋อมันก็ยิ่งพองไปกันใหญ่เลย
ถ้าแบบมันไม่ขึ้น ใช่
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชุดสีขาว
ใช่ค่ะ
นี่ดูสิสวยมาก
เธอเข้าหมวกขาวเลย
สุดท้ายเลย
พี่ตั้มเสร็จที่ม้วนผมให้ด้วย
จบ
ดูสิคุณทรายธรรมชาติมาก
อืม จากผมสั้นกลายเป็นแบบผมอย่างนี้แบบ
ใช
เอ่อ
อืม
สวยอ่ะ
หยงเสร็จที่หมวดไปยังอ่ะ
ผู้หญิงเราเนี่ยนะพอเว
เปลี่ยนแล้วค่ะอัน นี้ใช่ไหม
สวัสดีคุณสำอางนะคะ
ลาผมยาวเนี่ย มันจะดูเซ็กซี่
อืมแต่มันดูแลยากเนาะน้องฉันเนาะ
อันไหนเอ่ยช่วยเสียบเลยนะ
ไม่เป็นไรอะไรก็ได้
ผมยาวอ่ะ
แต่ถ้าเกิดใครอยากเซ็กซี่โดยที่ผมไม่ยาวก็ใช้น้ำหอมมาดามฟินค่ะ
พี่อ่างสวัสดีค่ะ คุณสวัสดีน้องฉัตรด้วย
สวัสดีครับทุกคน
ค่ะ จะบอกว่าครั้งแรกที่ทรายมา เจอน้องฉัตรเนาะคะพอกลับ
ครับ ได้ไหม
บริษัทไปคำถามแรกที่ทุกคนถามคือน้องฉัตรตัวจริงเป็นยังไงบ้าง
จริงเหรอ
<laughs> เราบอกเฮ้ย
น้องฉัตรตัวจริงหยิ่งค่ะ
น่ารักมาก <laughs> ข่าวไม่ต้องตามข่าวเลยนะ คนละเรื่องเลยเราบอกโหน้องฉัตรน่ารักมากเป็นคนที่แบบ
น้องฉัตร
ไม่เคย
น้องฉัตรตัวจริง
แต่ข่าวอะเนาะ
ก็หนูว่า
ต้องบอกว่าวงการบันเทิงอะเนาะ <laughs> วงการบันเทิงอะเนาะ
วงการมายาคือวงการมายาค่ะ ใช่ แต่ก็แบบเหมือนตอนนั้นก็ตอนที่คุยกับพี่อ้ำตอนนั้นที่ไปทำผมไปแต่งหน้าให้พี่อ้ำอะ
ค่ะ
เขาก็แบบ เหมือนอยู่กันสองคนเนาะเขาก็บอกว่าเหมือนเขาก็ได้ยินข่าวเรามาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เนาะช่วงนั้นกระแสแล้วข่าวเยอะมาก
ใช่เขาก็แบบ เยอะมากจริงค่ะคุณทราย
<laughs> เยอะมากจริง
เดี๋ยวแบบเอ๊ะมาแล้วเหรอนี่
แต่ต้องขอบคุณข่าวนะ
ต้องขอบคุณข่าวนะ
ดังเลย
ใช่
ทำให้เก่งเลยค่ะ
จริงแกร่งเลย
ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคน
อืม
ทำให้เรารู้ว่าเราอยู่ยังไงดีนะ
ใช่
ทำให้เราแบบว่า
คนละเรื่องกับข่าวเลยอ่ะ
ใช่ เขาก็เหมือนเขาก็พูดนะบอกว่าน้องฉัตรรู้ใช่ไหมว่าคนแบบคนไม่ชอบน้องฉัตรเยอะอะ หนูแบบน้ำตาแตกเลยอะเพราะว่าหนูแค่รู้ว่า
<laughs> อื
เอ้า
ม
เขารู้แต่เขาเลือกเราใช้งานอะ
บางทีเรายังไม่ทำอะไรให้เลยนะ
เออ คือเหมือนเขารู้แต่เขาก็ยังเลือกเราเราก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วแบบ
อืม โอ้ยใครเจอน้องฉัตรครั้งแรก มันไม่มีหรอกว่าเลิกเรียกอะเอาจริง
จริงอ่ะขอบคุณครับ
นี่ใช้กันมาโหเป็นสิบสิบเป็นสิบแล้วนะ
โอ้
ดาราพรีเซนเตอร์เกือบทุกคนน่ะใช่
ก็คือทุกงานนะคะ ที่นี่
นี่ม้วน
คนดูเยอะมากเลยน้องทรายน่ารักจัง
ใช่ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะคะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
แต่ต้องอยากให้ทุกคนเห็นชุดมากคือชุดเป็นชุดที่แบบ
ชุดอลังการมาก
ไม่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวัน น้ำหอมกลิ่นไหนเซ็กซี่ที่สุดต้องสีดำเลยค่ะ ฟิน in Black เลยเซ็กซี่ที่สุดของมาดามฟินใช้
สีดำหอมนะ สีดำผู้ชายก็ใช้ได
่ สวัสดีค่ะพี่จอย
สีดำหอมแต่หนูก็ชอบสีแดงนะ นี่ไงสีแดงอ่ะพี่ต้อม
แดงก็จะแบบหวานๆน่ารักน่ารัก
แดงที่เขาใส่
อ๋อ
น่ารักทุกคนทุกคนเลยทีมงานที่น่ารักมาก
แล้วคอลเลกชันใหม่ยังมีอยู่ไหมฮะไอคอลเลกชันใหม่ที่แบบว่า
อะไรนะคะ ส
กลิ่น
ี
fresh fresh นิดนึง
มีค่ะยังมีค่ะ
อันนั้นก็เลิศ
ลากยาวมาถึง summer เลยตอนนี้
ใช่ไหมอุ้ยจะ summer แล้วนี่
ใช่ค่ะน้ำหอม
แต่จะบอกว่าอะไรรู้ไหมมาดามฟินเนี่ยคือหนูบอกเลยว่าที่บ้านหนูเนี่ยใช้กันทุกคน
โม ด ใช่ไหม
อาหนูแบบ
พอกลับไปบ้านนะทุกคนจะแบบว่า
ไอ้เหี้ยชอบมาก
เนี่ยที่แม่คุณแม่ก็ซื้อคุณอาก็ซื้อใช่
ใช่ แล้วหนูชอบมากอันนึงค่ะคือซื้อน้ำหอมแล้วก็ได้แบบเครื่องรางของขลังนะคะ
อืม
อันนั้นก็เลิศ
สวยแล้วก็ต้องแบบเฮงด้วยไงช่วยลูกค้า วันนี้ไม่มีโปรค่ะ <laughs> คุณลูกค้า
<laughs>
วันนี้เราหยุดขายของกันวันหนึ่งนะคะแต่ตอนเย็นตอนเย็น
มาดูเทคนิคมาดูเทคนิคมาดูเทคนิค
แล้วทุกคนนะปูเสื่อรอเลยนะคะจะพยายามจะเร่งให้เร็วที่สุดให้เสร็จภายใน 2-3 เดือนนี้ เราจะมีกลิ่น ของน้องฉัตรออกมานะคะ
อุ้ย
เป็นการทำร่วมกับมาดามฟิน
ขนลุก เดี๋ยวนะหนูได้น้ำหอมกลิ่นแรกนะคะหนูจะไปมูเตลูเลยนะคะ
อืม <laughs>
เดี๋ยวเราจะต้องใส่แบบว่านมหาเสน่ห์ลงไปค่ะ
อืม ใช่
พอแล้ว
โหทรายใช้สีไหนทรายใช้ทุกกลิ่นค่ะของมาดามฟิน แทบจะอาบเลยค่ะทุกวันนี้บอกลูกค้าว่าให้ใช้นิดเดียวนะแต่พอตัวเองฉีดนี่คือแบบแทบประโคมไปทั้งหมด
คุณทรายบอกเลยคนฉีดน้ำหอมเป็นไปไม่ได้ค่ะที่จะใช้น้ำหอมนิดเดียว
อืม จริงๆนะมันติดอะติดที่แบบฉีดเยอะๆอะ
หนู หนูเป็นคนหนึ่งที่แบบน้ำหอมขวดหนึ่งอ่ะคือแป๊บเดียวหมด
อืม
เอาจริงนี่เป็นคนใช้น้ำหอมมาแบบ
น่ะ
หลากหลายแบรนด์มากนะแล้วก็แบบ
เนาะ
ขวดละหมื่นก็คือแบบก็เคยซื้อใช้อ่ะก็ใช้มาแล้วอ่ะก็คือจริงๆจะบอกว่าน้ำหอมมาดามฟินนี่คือแทนได้เลยอ่ะ
ก็ใช้มาแล้วเนาะ
คือมันเป็นน้ำหอมที่
คือ มัน
ฉีดแล้วน้องว่ามันดูแพงอ่ะ
ติดทนนานมากไม่ต้องกลัวไม่ทนนะคะ
ใช่ แต่ต้องระวังของปลอมด้วยนี่ใช่ป่ะ
อุ้ยเยอะมากเลยน้องฉัตร พยายามจะเปลี่ยนขวดเนี่ย มีคนบอกว่าพี่จอนบอกว่าอยากแต่งหน้ากับน้องฉัตรแต่ยังสรรหาสามีอยู่ค่ะ
ได้เลยครับ จริงๆเราทำน้ำหอมเราต้องทำแคมเปญนะ
โอ้ เนาะน่าทำนะ
เดี๋ยวเราต้องไปนั่งคิดแคมเปญก่อน
ตัวคิดสิ ตัวคิดสิ
โอ้ แต่งหน้าวันแต่งงาน
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ฝั่งนี้คือเนียนมากค่ะ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ฝั่ง
บาร์บเหรอ
เดี๋ยวตัวดูน้องฉัตรเสกนะจริงๆต้องเรียกว่าเสกอ่ะ
นี้หยงต่อทุกวันค่ะเนียน
เออ
เอาหนังยางมัดไว้ไหมเอ่ย
มาก
อืม คือถ้าต่อไม่ดีมันจะหัวฟูข้างบนมันจะเป็นหัวเห็ดเลย
มันจะหัวโตใช่ครับมันจะเป็นแบบ
อืม ของเขาดีทุกอย่างเลย
เราต้องเก็บผมด้านใน อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่แบบเวลาดาราเราเห็นแบบเฮ้ยทำไมแบบว่า
ใช่ อืมเขาเปลี่ยนลุคกันเลยเนาะ
อย่างดาราฮอลลีวูดอย่างเงี้ยเขาก็ใช้เทคนิคนี้นะครับพวกแบบเจ
อืม ใช่
โลพวกแบบคิมคาเดเชียนอ่ะคือเราจะสังเกตได้ว่าเขาเดี๋ยววันนี้เขาผมสั้นเดี๋ยววันนึงก็ผมยาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ใช่
เหมือน
ย่างไหนอยู่
เออแล้วเขาก็เนียนกันมากเลยเนาะ
ใช่แล้วพอผมยาวดูดิ
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
คุณทรายมันแบบ
มองไม่เห็น
ใช่
มันดูไม่โป๊อ่ะมันคือแบบผมยาวจากแบบโคนผมอ่ะ
อ่า จริงๆเลยอ่ะ
แล้วแน่นไหมครับคุณทรายแน่นเนาะ
เบาหัวมากเลยนะ
อย่าม้วนเยอะนะเดี๋ยวมันหลุดโคนก่อน
ไม่รู้สึกว่าแบบกำลังหนัก
มันต้องคลาย
อืม
เดี๋ยวเราก็จะใส่
เก็บได้ไหมเนี่ย
ขอช่อหนึ่งตรงนี้ข้างหู
ค่ะ
ผมแบบยิ่งกว่าซันซิลอีกนะตอนนี้
โมดผมกูอะจริงๆอ่ะโอ้ยผมกูอะผมเราอะจริงๆสั้นแค่นี้เอง
ไม่เป็นไรเราคุยกับคนกันเองค่ะ ที่คุยอยู่กับเราเนี่ย
บางทีนั่งไลฟ์สดอยู่นะด่าแอดมินก็แบบหลุดมึงกูไปบ้างบอกเซขอโทษด้วยนะคะ
อ๋อผมไม่เป็นไรค่ะไม่ถือคุณทรายธรรมชาติดีหนูชอบนะคะ
เอาอะไร หยิบเหรอ
หนูเห็นคนอื่นยิ่งกว่านี้อีกคุณทราย
หุยลูกน้องชาติบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากแต่งหน้ากับน้องฉัตรมาก
โอ้ยมาเลยครับ
ชาตินี้จะมีโอกาส
เอาแค่ไหม
นี่เอางี้รอเลยค่ะเดี๋ยวฉันต้องมีแคมเปญแบบกับน้องฉัตรแน่ๆที่
ไปไหนแล้วอะ
อ่าฮะ
แบบ ค้นหาคนที่แบบมาแบบเขาเรียกว่าอะไรน้องฉัตรปรับ
เมคโอเวอร์
เมคโอเวอร์มา
makeover อ่ะเออ
ถ่ายทอด
เนาะเนาะเนาะ
เออมา
ได้ค่ะ
เนาะเอาไหม
makeover
ขอแฮร์
เออลูกค้ามาดามฟินอ่ะ
คือแบบว่าอันนี้เป็นดีนะเพราะว่าเหมาะกับคนที่เขาแบบว่า
ใช่ ใช่ เดี๋ยวทรายจัดให้เลย
คือจริงๆหนูว่าการแต่งหน้าไม่จำเป็นว่าต้องแต่งงานหรืออะไรนะคือใน moment หนึ่งจริงเหรอแบบได้เดี๋ยวเรามาเจอกันแคมเปญนี้นะคะ
จริง เดี๋ยวทรายจัดให้เลย อืม
จริงๆอาจ
ฝาก
เดี๋ยวขอไปนั่งคิด
จะเป็นแบบ
ติดตาม
ก่อนว่ากติกา
ถ่ายรูปครอบครัวก็ได้นะสัตว์หนอแบบ
ใช่
เออกติกายังไงบ้างนะคะ
หรือหนูว่ามีคนที่เคยพลาดจากงานแต่งงานที่เขารู้สึกว่าตอนแต่งงานเขาไม่สวยอะเพราะตอนนั้นคือแบบแต่อยากได้รูปแต่งงานใหม่
อืมอืมอืม เออเออ ได้ไหมได้ไหม เนาะเนาะเออ
ใช่
คอยติดตามสองเพจนี้ไว้ดีๆเลยค่ะนะคะเดี๋ยวทรายจะทำเลย
ข้างในข้างใน
ขออนุญาตไปคิดอะไรนะคิด
แคมเปญ
แคมเปญก่อน
แคมเปญก่อนนะคะกฎกติกามารยาทเพราะว่าเรื่องพวกนี้แบบค่อนข้าง sensitive นิดนึงเวลาเลือกอ่ะต้องแบบชัดเจนเลยไม่งั้น
ใช่
เดี๋ยวมาวีนะเดี๋ยวคนนั้นได้ทำไมคนนี้ไม่ได้ทำไม่
เดี๋ยวคนจะแบบ ใช่ ใช เออแต่ว่าอยากคุยกับน้องฉัตรมานานแล้วว่าทุกคนนะความฝันอยากแต่งหน้ากับน้องฉัตรหมดเลยนะ
ใช่ไหม
แอดมินพี่ทรายนี่แบบว่าพี่ทรายหนูอยากแต่งงานหนูก็อยากให้พี่ฉัตรแต่งให้อะไรอย่างเงี้ย
คือ ใช่ไหม โอ้ยดีใจอ่ะ
อืม
รู้สึกตัวเองมีคุณค่าเลยอ่ะ
ใช่
คือจริงๆหนูว่าการแต่งหน้า มันเหมือนการสร้างบ้านอ่ะมันคือมุมมองที่เราจะมองแบบ
อืม มองเขายังไงสร้างยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ผู้หญิงคนนี้สวยยังไงใช่
ลูกค้าบอกว่าพี่ทรายน่ารักมากเลยค่ะตอนผมยาวเอาตัวเองแล้วตอนผมสั้นล่ะผมจริงๆเขาสั้นนะ
สนิทนะ แม้แต่ผมยาวมันก็จะดูเป็นลุคอีกลุคหนึ่งจริงพอเวลาผมยาวเราก็จะดูแบบ
อืม แต่ทรายไม่ไหวจริงๆนะผมยาวเพราะว่าเป็นคนที่
ถ้าผมยาวขนาดนี้ก็คือตุยอยู่นะคะคุณทราย
<laughs>
ดูสิ
อาบน้ำประมาณ3 ชั่วโมง
เฮ้ยแต่แบบสวยเลยนะดูดิ
อืม เนาะดูแบบไม่ใช่เราเลยอะ
พอผมยาวแล้วแบบว่าหวานเลยอ่ะ
สวัสดีน้องฉัตรค่ะนี่ลูกค้า
สวัสดีครับทุกคน
จะบอกว่าน้องฉัตรอะเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงรับหลังกล้องก็เป็นอย่างนั้นเลยจะบอกให้ คือน่ารักมากใครบอกว่าเขาเหวี่ยงเขาอะไรนะไม่จริงเลยนะ
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ
จริงๆ เอาดูง่ายๆเอาดูง่ายๆถ้าแบบถ้าเหวี่ยงนะพี่อ้ำไม่เรียกใช้บ่อยขนาดนี้โอ้โหนี่แทบจะเป็น
เหวี่ยงเฉพาะบางคนดีกว่าฮะ ไม่ได้เราไปเหวี่ยงไม่ได้เพราะว่า
อันนี้ <laughs> แทบจะเป็น
เราเป็นลูกจ้างเราจะมาเหวี่ยงไม่ได
เขาน่ารักมากจริงๆเพราะว่าตอนที่ทรายเจอพี่น้องฉัตรครั้งแรกอะทรายก็ยังไม่เป็นคนธรรมดาเลยใช่
้ ครับ กลัวใช่ไหม กลัวเนาะ
เออ
แต่คุณทรายถือว่าเก่งมากนะ
เป็นคนธรรมดาเลยอะ เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยน้องจะเป็นยังไงวิอะไรอย่างเงี้ย
นี่วันนี้ใส่แหวนเพชรที่คุณทรายให้มาด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้ตอนปีใหม่เนาะ
ใช่
ใช่
แล้ววันนี้ได้ทอง2 บาทนะคุณผู้ชมขอให้ทุกคนนะคะสรรเสริญนะคะคุณทรายนะคะ ยกเสลี่ยงมารับเลยค่ะ
แต่เอียแต่เอีย
ใส่เสลี่ยงมารับ ใส่เสลี่ยงมารับ
ก็น้องน่ารักเราก็ต้องอยากตอบแทนให้น้อง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ สวยมาก แล้วคุณคอยลอยดูชุดนะชุดแบบ
ชุดสวยชุดสวย
ปังมาก
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งออกไปนะจะบอกว่าชุดแบบอลังนีมาก
อลังมาก
สเปรย์นะพี่ตั้ม
อันนี้เหมือนจะเป็นเวลาที่ทุกคนทำงานไหมคะ
สเปรย์หยด
โอ้ยคุณทราย
ต้องยอมจริงๆ
ผมนี่คือแบบว่า
ผมอะ
ดูสิ ซันซิลลีฟมากเลยอ่ะ
น้ำหอมมาดามฟินต้องเข้าไอ้อะไรนะแชมพูมาดามฟินต้องทำแล้วล่ะ
โอ้
เป็นแชมพูน้ำหอม
แชมพูน้ำหอมสระแล้วผม
หุย
ใช่
อันนี้ดีนะแชมพูน้ำหอมเพราะอะไรรู้ป่ะหนูไม่ได้ว่านะมีอยู่ครั้งหนึ่งคือ
อืม
เคยไปญี่ปุ่นเนาะแล้วอยากต่อผมเล่น
อ๋อ
แล้วหนูเข้าใจเลยว่าผู้หญิงเนี่ยทำไมถึงต้องสระผมทุกวัน เพราะว่ามันหัวเหม็นไม่ได้เลยอ่ะยิ่งอยู่กับแฟนแล้วหัวเหม็นนี่คือแบบ
ใช่ใช่ ไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้องแบบสะอาดเนาะเออกลิ่นต้องดีอ่ะ
คือเอาเป็นว่ากินหมูกระทะนิดเดียวอ่ะโอ้
กลิ่นต้องดีด้วยอ่ะ
แล้วก็สเปรย์ฉีดผม
โอ้
อืม
หอมค่ะ
เออเออแต่สเปรย์ใกล้ใกล้แล้วค่ะ
อ๋อเหรอมีเหรอฮะที่หยิบมาพี่ตั้ม
ใกล้คลอดละใกล้คลอดละ
หยงต่อตรงข้างล่างข้างในตรงนี้นิดนึงข้างในข้างหลังนะ
ผมเหมือนผมจริงๆเลยผมดูแบบหนามาก
ช่อหนึ่ง เอากิ๊บแปะก็ได้กิ๊บแปะก็ได้
แผลแผล
เดี๋ยวเราให้แบบว่า
เอาอะไร
อืม
ต้องกิบแปะ
ไม่ผมนั่นแหละแล้วก็มาแปะกิ๊บด้านในนิดนึง
อันนี้ถือว่าหนาพอหรือยังคะหรือต้องอีกเหรอ
เดี๋ยวใส่ข้างในข้างหลังครับนิดนึงมันก็จะแบบว่า
อ๋อ อืม
อยู่แล้วตัด
เนียน
นี่ เหมือนผมจริงๆเลยเหลือแต่งทรงอีกนิดนึงค่ะ
เนียนกริบ เราก็จะเหลือแบบว่าทำให้มันเนียนมากขึ้นค่ะก็คือแบบว่า
เราก็จะสวยละ อืม
แปะข้างในนิดนึง
ผู้หญิงอะเนาะทุกคนก็อยากสวย
ผู้หญิงทุกคนต้องสวยค่ะ
อืม
เราเกิดมาเป็นผู้หญิงเราต้องสวยส่วยอย่างเดียวไม่ได้นะคะกลิ่นตัวก็ต้องสำคัญนะ
ใช ใช่
บางคนหน้าสวยมากแต่แบบว่าไม่ได้ว่านะแบบตัวเหม็นแบบ
แต่เจอปัญหาจริงๆนะน้องฉัตรเออจริงๆ
โอ้มัน หนูว่าแอบสงสารเขานะแบบ
อืม เราเรื่องกลิ่นตัวเนาะบางทีแบบ
อ่ะพี่ยง
เรา เราโดเตือนไม่ขอเดือดเตือนก็แบบรู้สึกว่ามันมันพูดกันยากอ่ะขนาดเพื่อนสนิทกันก็ยังรู้สึกว่ามันเตือนกันยากอ่ะ
มันพูดยากเนาะ
เพราะฉะนั้น
จะไปบอกเขายังไงอะบอกว่าเธอตัวเหม็นเขียวอย่างเงี้ยเหรอหนูก็แบบไม่กล้านะเอาจริงแบบ
ใช่ มันน่าอายอ่ะ อืม
มัน
พูดไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้จริงผู้หญิงเรานะบอกเลยสิ่งที่ขาดไม่ได้นะน้ำหอม
ใช่
แบบทุกอย่างมันต้องดีโกลมิ่งทุกอย่างเลย
อืม แบบว่า บางทีเคยเจอเพื่อนอย่างงี้ก็ยังรู้สึกว่าไม่กล้าทักเขา
หนีบคอนิดนึง ใช่ไหม
อืม
พูดยากอ่ะ
มันเป็นเรื่องเหมือนแบบพูดง่ายแต่ว่าพูดยาก
เอาจริงแบบว่าใครทักก็โกรธอยู่นะ
ใช่ ถามว่าไม่คิดอะไรไม่คิดอะไรเราก็โกรธแหละ
โกรธอยู่นะถ้าสมมติว่าเธอตัวเหม็นเนี้ย
โกรธ โกรธ อืม
โกรธอยู่นะ
แล้วมันเสียเซลล์ด้วยเพราะฉะนั้นก่อนที่จะให้ใครมาทักเรานะคะเราต้องดูแลตัวเองก่อนต้องบอกแบบนี้เลย เนาะ
เปิดนี่
อืม สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
แบบนี้
ตอนนี้นะคะทรายกำลังให้น้องฉัตรแปลงโฉมให้อยู่ นะคะ
ผมหนาเหมือนงอกออกมาจากหนังหัวเลยอ่ะ
ใช่ ตอนแรกคือจริงๆอ่ะทรายผมสั้นสั้นแบบ ประมาณบ่าเลยดำเลยผมดำสั้นเลย แล้วก็วันนี้ปรับลุคนะคะให้น้องฉัตรแบบเติมผมยาวให้
อยากให้ทุกคนเห็นลุคแบบผมยาวบ้างแต่ว่าลุคเนี้ยเราใช้ชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะก็คงไม่น่าไหว
อืม เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็น ยากนิดนึงเนาะ
นะที่ม้วน
เดี๋ยวชุดก็จะเปลี่ยนนะคะอันนี้คือชุดที่ใส่ไปแล้วอันเก่า
อันนี้ไม่ใช่ชุดมาทำงานนะคะ
นี่สวยงาม แล้วเวลาเราถอดออกก็ง่ายๆเลยเหรอคะน้องฉัตร
ก็คือถอดออกก็คือมันเป็นน้ำยาแบบว่า
อ๋อ
สะกิดค่ะแค่แบบว่าใส่ที่แบบว่าโคนๆแล้วก็
อืม อ่าโอ้เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการแบบก้าวไกลเนาะ
สะกิดใช่ คืออย่างเงี้ยมันจะเนียนมันจะแบบเหมือนเป่าลมก็ขึ้น
อืม อืม
ถ้าเป็นแบบว่า ถ้าเป็นธรรมดามันจะไม่ขึ้น
หยงหยง
เอานี่มา อ่ะเดี๋ยวเราให้คุณทรายแบบว่า
แต่งตัวนิดนึงนะคะ
แต่งตัว
เดี๋ยวไซมาใหม่นะ รอชมนะคะ